สวัสดีครับพี่น้อง ว้าวว้าว
บุปีมันไปหักตอกเฮ้ยแทนที่มันผัก มันนึ่งอ่ะ
เออ เช้านี้เรารอลงบาตรนะครับเดี๋ยวพระจะมีจะมาบิณฑบาตหน้าบ้าน ตอนนี้เราก็รอ
ตีบัดบับลุยนะกะนะตีตี อ่าก็ได้ บัดบาย บัดอีดึบมัน ตีตีบัด บาย
พระไปทางนู้นก่อน เออ โอเคสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง โอเค ไว้ตรงนี้ก่อน มานี่นี่เร็วลงมานี่เร็ว เร็ว นี่ครับพี่ไอพี่น้องที่ผมบอกว่ามี จะมีนกเขามานี่ตลอดเลย นี่เห็นไหม เนี่ย ตัวนี้แหละ เนี่ย เชื่องมากครับตัวเนี้ย ลงมามาเร็วเนี่ย มานี่เร็วมาร้องเพลงตรงนี้เร็ว ลงมาเร็วเร็ว เร็วมานี่เร็ว ลงมา เร็วลงมานี่เร็ว ไปไปจุดเร็ว
เยอะอะไรกระซิบบอกด้วยเราออกมา แม่นตัวเงา
ลงมาเร็วเร็ว
Rồi.
แล้วนกลงอยู่ไหนไปนู่น บอก นี่จ้ะ นกเขานี่จ้ะนี่มันไก่ห้างเนี่ย สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรารอลงบาตรพระอยู่ พระใกล้มาถึงแล้ว นั่น ใกล้มาถึงแล้วครับ อ๋อเน็ตช้า
มันเข้าของไอเอลนะ
ที่จะไปลงมา
อ๋อ คือตัวอย่างที่ผมมัน หลวงพ่อก็ไป มีการสวนไอ้ สวนหลวงสวนโครงการหลวง
อ๋อ
อืม หลวงพ่ออย่าไปร้ายไม่ได้ไป หกสิบปีแล้วไม่ได้ไป
ไปเอวไปหนึ่งห้อง
อ่า ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโลธรรมาวัฏันติอายุ วันโนสุขังพระลัง เพื่อนไม่ใช่เป็นกะเหรี่ยงนะที่ห้องอย่างเนาะแต่ก่อน มันมีชื่อนึงอ่ะ
ตลอง
เออเออนะ ที่เพื่อนเป็นอยู่คนนะ คนมา แต่ตอนนี้เพื่อนไปอยู่ที่ลพบุรี คนเช่าบ้านอยู่ข้างวัด เออเป็นคนนะ
อ๋อ
เป็นเป็นคนที่นี่แหละ
ดอยอ่างขางนะ
เออแต่น้องคนนั้นน่ะผัวแกนั้นอยู่วัน ปางปางฟาว อยู่
อ๋อ ก่อนที่จะขึ้นดอยอ่างขางใช่
เออใช่แต่แต่ดอยอ่างขางนั้นคือแฟนแกอยู่บนพุ่น
อ๋อแฟนเคยอยู่บนดอยพูด
เอออยู่บนดอยพุ่นได้ลูกสามคนไปอยู่ลพบุรีตอนเนี้ย
อ๋อ ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียน
เขา เขาไปทั้งคู่นั่นแหละไปทำงานที่นู่น
อ๋อไปทำงานอ๋อ
อืม พวกเนี้ยเยอะมากเลยที่อำเภอฝางนะไปอยู่นู่นน่ะ พวกที่ไปทำงานที่นู่น เพิ่นมาแก้เป็นคนเป็นคนชาวเขาเหมือนกันนะ
ครับ
น้องนี่เป็นชาวเขา
ครับ
แต่ว่าแต่ลูกมันเป็นคนไทยก็เพราะว่าในของแฟนแกน่ะเป็นคนไทยแต่ตัวแกน่ะมาจากพม่าอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ
นี่เขาเรียกว่าวัดสิบปียังไงนะหรือยังเป็นชนชาวเขาอยู่ ไม่ได้เป็นขับปี เวลาไปไหนต้องแจ้งแจ้งตลอดอ่ะ ยังเป็นนี่อยู่
อ๋อต้องขออนุญาต
ผู้ชายผู้ชายนะผู้หญิงบ่เป็นอย่าง
จะไปไหนต้องขออนุญาตอำเภอ
ใช่ อันนั้นเป็นแฟนแก นั่นแหละที่อยู่เนี่ยที่ว่าเนี่ยอังดอยอ่างขางเนี่ย คนบอกหัวหมู่บ้านอย่างแต่แฟนแฟนแกในหูยังแต่แม่แกที่ตายไปแล้วเนี่ยที่จัดงานในวัดอ่ะ
อ๋อ
แต่ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่วันเนี่ยเอาไป ไม่ได้ไป เออไป
ซื้ออะไรอ่ะ ตังค์ที่ไหน ตังค์ที่นี่กะ
ฮะ
ตังค์ที่ไหนกะ
เท่าไหร่วะมึงก็ไปค้นกระเป๋าอยู่นั่นน่ะ
ทำไมต้องเอาแบงค์ทำไมกูสั่งสบู่
สั่งเลยนะสบู่
อืม
เธอเพิ่งเอาให้ฉันแล้วเธอจะเอาไปทำไม
ไม่ใช่ เอาแบงค์ร้อยจ้า
เสร็จแล้วครับพี่น้องขอให้ได้บุญร่วมกันนะครับ <coughs> ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะ สวัสดีครับ